ไปไปไปตามลูกลงมา ดูลูกเขา น้องขึ้นไปนะฮะ เออไม่ลงเลยเหรอลูกเออนี่นี่ น้องน้องขึ้นบนหลังคา ขึ้นไปตามรอบหนึ่งไม่ยอมลงมาฮะเด็กๆมาลงมาลูกมา โอ้โหสนุกสนานกันใหญ่เลยครับ มาเร็ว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 โอ้โหนู่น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  อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าเรียกให้เดี๋ยวป๋าเรียกช่วย ลงทางไหนนี่ลูกมาลงทางนี้บอกบอกน้องมาลงทางนี้มา ลงฝั่งต้นไม้นี่มาเร็วมานี่มานี่มา มานี่มาเร็วมาลงฝั่งนี้มา ดูดูเขาไปเรียกน้องเขาครับ เออมามาเรียกฝั่งนี้ลูก มาเร็วมาเร็ว ปล่อยให้น้องขึ้นต้นไม้แล้วลงไม่ได้ฮะ ดูเขา ไปเรียกแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว มามา ขึ้นไปเรียกใหม่ดิ ดูความน่ารักของเขานะ มาดูความน่ารักของพี่สาว เขาดูแลน้องๆแทนแม่เขานะครับ ความน่ารักนี่เขาไปเรียกแล้วฮะ เออไปไปไปเรียกไปไปเรียกไปเรียกน้องลงมา มามาเรียกมาเร็วมามา ลงมาได้แล้วลูก มามาลงมาลูกพี่มาเรียกแล้ว เขาเป็นคุณแม่มโนนะครับเขาคิดว่าเป็นลูกเขานะ <laughs> เขาจะควบคุมความประพฤติ ของน้องอะ แม่ติดติดบ่าวเนี่ย อันนี้ก็ทำตัวเป็นเป็นแม่แทนนะครับ มามาเรียกมาน้องไม่อยากจะลงเออแล้วน้องลงเองลูกแล้วน้องเขาลงเองเขาเหนื่อยก่อน อืมโวยวายครับน้องไม่เชื่อฟัง น่ารักดีครับ ไปไปตามมา ดูครับความรักของพี่สาวนะ ไปตามมาแล้ว ลงได้แล้วบอกน้องเร็ว ลงได้แล้วลงได้แล้ว ยังไม่ยอมลงครับ เออไม่ยอมลงเลย ลงมาได้แล้วลงมาได้แล้ว ดูดูดูครับความชน เออไปตามมาไปตามมา <laughs> โวยวายอะ เหมือนลิงเลยฮะสามตัวนั่น อืม ไม่ยอมลงเหรอ โอ้ไม่ยอมลงเลยเหรอ เออเดี๋ยวน้องลงเองเดี๋ยวน้องลงเองลูก เออโอ้ เออไม่ยอมลงเลยเว้ย อะไรวะ เออ เออไปไปตามมาไปตามมา ลงได้แล้วหมอก ห่วงมากนะฮะ มาแล้วยอกันดู กำลังสนุกครับ <laughs> ลงได้แล้วลงได้แล้วเออเออ มา ไม่ลงไม่เป็นไรลูกมาลงมาก่อนมาเดี๋ยวป๋าดูให้ น้องเล่นก่อนน้องเหนื่อยแล้วก็น้องจะลงเอง <laughs> ยอดมากเลยฮะ หาลงมาก่อนลูก แล้วน้องเหนื่อยแล้วน้องลงมาเองเดี๋ยวป๋าเรียกให้ เขาชอบควบคุม <laughs> คุณแม่ อันนี้ก่อนนะครับ